หากไม่นับเมืองไทยแล้ว ออสเตรเลียเป็นตลาดรถกระบะที่น่าจับตามองมากที่สุด ด้วยการเป็นตลาดส่งออกรถยนต์และรถกระบะอันดับหนึ่งของไทย และยังเป็นตลาดรถกระบะขนาด1ตัน อันดับต้นๆของโลกอีกด้วย และจากรายงานสถิติการขายล่าสุด ประจำเดือนกันยายน 2021 ของออสเตรเลีย มีข้อมูลที่น่าสนใจกว่าเดือนก่อนๆ นั่นก็คือการกลับขึ้นมาเป็นรถกระบะที่ขายดีที่สุดประจำเดือนของ Ford Ranger แซงหน้า Toyota Hilux ที่มักจะเป็นขาประจำในอันดับหนึ่งมาโดยตลอด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำให้แปลกใจมากนัก เพราะที่ผ่านมาอาจจะมีบางเดือนที่ Ranger สามารถทำยอดขายขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ในบางโอกาส แต่ครั้งล่าสุดนี้อาจจะถือว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่า Ford เตรียมเปิดตัว All New Ranger Generation ใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ยอดขายที่เพิ่มขึ้นอาจจะเป็นเพราะกิจกรรมทางการตลาดที่เข้มข้นมากขึ้น การมีรุ่นย่อยใหม่ให้เลือกเพิ่มเข้ามา รวมถึงแคมเปญพิเศษต่างๆ ที่ออกมากระตุ้นยอดขายโฉมเดิมที่มีอยู่ในสต็อก ในภาพรวมจำนวนรถยนต์ใหม่ที่มีการซื้อขายในประเทศออสเตรเลียประจำเดือนกันยายน ปี 2021 อยู่ที่ 83,312 คัน เพิ่มขึ้น 20.8% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน และถึงแม้ว่าสถานการณ์โรคระบาดจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นทั่วโลก แต่เดือนกันยายนอาจจะเป็นช่วงเวลาเริ่มต้นของยอดขายที่ลดลง อันเนื่องมาจากปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลก ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา โตโยต้ายังเป็นผู้นำของตลาดด้วยยอดขายสูงสุดที่ 20,216 คัน ตามมาด้วย Mazda Ford Hyundai และ Kia ในขณะที่ Isuzu และ MG เริ่มมีความมั่นคงในด้านยอดขาย โดยยังอยู่ใน 10 อันดับแรก คืออันดับ 8 และ 10 ตามลำดับ สำหรับรุ่นรถยนต์ที่ขายดีที่สุด 10 อันดับแรก Ford Ranger นำมาเป็นอันดับ 1 ด้วยยอดขายที่ 4,192 คัน ตามมาด้วย Toyota Hilux 3,635 คัน ออสเตรเลียจึงเป็นอีกตลาดหนึ่งที่รถกระบะได้รับความนิยมสูงสุดมาอย่างยาวนานเหมือนกับของไทย ส่วนอันดับ 3-6 เป็นรถยนต์ประเภทอื่น โดยมี Isuzu D-MAX ที่ถือว่าเป็นน้องใหม่ของตลาด ตามมาห่างเป็นอันดับ 7 ด้วยยอดขาย 1,833 คัน หรือราวครึ่งหนึ่งของยอดขาย Toyota Hilux แต่ที่น่าสนใจก็คืออันดับ 10 Mazda BT-50 ที่มียอดขายน้อยนิดในเมืองไทย แต่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการทำยอดขายเข้ามาสู่ท็อป 10 ได้เป็นครั้งแรกที่ 1,444 คัน ไม่ห่างจาก Isuzu D-MAX มากนัก และเมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียดแล้วจะพบว่า Ford Ranger ยังทำได้ดีในตลาดบนคือรุ่น 4x4 ที่มียอดขายนำโด่งถึง 3,851 คัน ในขณะที่ Toyota Hilux ตามมาห่างๆที่ 2,382 คัน ส่วน Isuzu D-MAX มียอดขายรุ่น 4x4 อยู่ที่ 1,363 คัน ในขณะที่ตลาด 4x2 Toyota Hilux นำมาเป็นอันดับ 1 ที่ 1,253 คัน ตามมาด้วย Isuzu D-MAX และ Ford Ranger ในอันดับ 2 และ 3 ตามลำดับ การที่ Mazda BT-50 สามารถทำยอดขายขึ้นมาติดอันดับ 10 รุ่นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในออสเตรเลียได้เป็นครั้งแรก ด้วยตัวเลขที่ไม่ห่างจาก Isuzu D-MAX มากนัก น่าจะเป็นกรณีศึกษาสำคัญสำหรับทีมงาน Mazda ประเทศไทย ว่าทำอย่างไรถึงทำให้กลุ่มเป้าหมายในตลาดหันมาให้ความสนใจในรถกระบะรุ่นนี้เกินคาด พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ